เจริญพรเนาะเฮาสิไป ในเฮาสิไปถ้ำเนาะ ทางไปถ้ำ เพิ่นว่าสิกลับ เอ้อเกือบบ่มา จะได้คำว่านาค เป็นจะได้
อาจารย์เพิ่งสิไปบ่นะ
พร้อมสิไป สิไปบันทึกวิดีโอก่อน
อ๋อ
ครูบาอาจารย์ยังอยู่บ่
เดี๋ยวค่อยๆครับ
ฮะ ว่าไงก็ตัดสินใจมา ไปทางใดล่ะ
เอากลับไปได้ ย่างไปรถสุดห่วย
เออ ปกติทางเขาทางนี้เด้ มีทางเขาบ่ เขาทางไหน ปกติเขาทางนี้เลยนี่
อาจารย์สิลงมาปะ
บ่สิไปบันทึกภาพไว้ก่อน
มา
โดยโดย เดี๋ยวไปถ่ายก่อนคราวนึง ว่า อิสระทำมันลงทางใด ปากทำเด้ เอา ไปทางเพียงเขาหน่อยกลับขึ้น อิสระทางลงมันเด้ ทางนี้บ่ ลงใส่ใส่ถ้ำตัวนี้บ่
โดยไปตามนี้แหละ
เออ
อาจารย์สิลงห้ามปะ
โดย
ขึ้นมาได้ป่ะอาจารย์
เอาเขาขึ้นมาบ่ได้สิลงไป
เนาะเรื่องท้ายเป็นคราวเดียว
บ่ทันเขาเจ้าแล้วอาจารย์
เออมีพวกออกอยู่
เออนี่มันรอดตัวนี้ ไปทางใดก่อน รอดทางนี้เลยบ่
นี่
มีทางลงมาพอก
ทางลง ตัวอาจารย์เพิ่งตัวลั่งขึ้นไปหมดเลย
เขาเจ้าเมื่อแล้ว
แล้วเขาจะกลับแล้ว
ทางไหนพอกแก้ว
ทำไมนั่งสมาธิอยู่ ออกน้ำหลังดู
นี่บ่
เนี่ย
ที่ปลายปีแล้วเขาน้อยบ่ได้มา
โอ้เพิ่งมากระไร
อยู่ถ้ำใหญ่วะ
เลย จะอยู่บ้านใด
เราว่าเลย
โอ้
นี่บ่นี่บ่
โดย ไปขน้อยจะนำพาไป
ว่าเพีย
เนี่ยแล้วตามไปได้นะอันนี้
ถ้ำนี้มันมีอันหินย้อยบางตะกี้นะ
เออนี่น้อยนี่น้อยของเรา
อ้าวมันบ่ถึกได้นี่พอ
ว่า
พอแก้วบ่ถึกนี่
นั่นนะ
เอาไปทางไหน
ป้าบุกคือเก้านะ
บ่ถึก อันนี้ทางเมืองแล้วได้นี่
ฮะ
มันต้องลงลุมพ้น
กลับแล้วก็นี่นะ
ทำอยู่นี่
เพราะว่าหากลับแล้วนี่นะ
เออนี่นี่นี่แม่ละ ทางนี้ละนี่นี่
นำเพิ่นก็ได้เพิ่งบักหลายเนี่ย
ปลายปีแล้วบ่ได้มาเลย ตะกี้ก็มาเลย
ถ้าครูบาอาจารย์เพิ่นออกไปหมดแล้วเขายัง นั่น
เอาอย่างกลับคืนโอ้นี่เด้
ข้าเพิ่นโคกอันนี้เลย
มันบ่มีน้ำเนาะก็เลยสิไปพักอยู่หัวตลาดนี่
นี่ทางออกเลยล่ะทางให้ซอกแซกขึ้นไปพุ่นได้
โอเค
ไปเลาะห้วยก็ได้
แล้วห้วนไปยากไหมครับ ไม่ทับไปละ
อ๋อ
ฮอดละ
น้ำมันนั้นลอดภูมาบนนั้นพวกเม็กเขาเจ้านอนอยู่มันก็มีพอได้ใช้ก็ ประมาณม่วงหลักปลายสองหลักบ่
คือทางไหนสามออกบุญมีผู้นำพาทางนะ แล้วเพิ่นผูกผ้าสีแดงไว้อยู่ ถ้านั่งสมาธิอยู่หั่น
โอ้เนาะ
ออกน้ำหลังมัน ครูบาอาจารย์เพิ่นไปหมดแล้ว ทำใหญ่แหละโอ้ย ใหญ่ไปตึกสองชั้นสามชั้นพุ่นละ
ผสมซื้อบ่
ด้วย
ไปทางนี้แม่นบ่
อาจารย์
เนี่ยป่าตึกแอร์พุ่นอยู่
อาจารย์ไม่ได้มาเที่ยวอ่ะ
อาจารย์มาแต่ปี สองพันสิบ แปดเออสิบเก้าหรือว่าเท่าไหร่ล่ะ ปีสองพันกว่านี่นะสองพันสิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ
นี่เริ่มเห็นแล้วนี่
นี่เฮาฮอดทำใหญ่แล้วเนาะ
เนี่ยมาทำใหญ่แล้วนี่
หินย้อยอยู่ต่อหน้านี่ก่อนเนาะ
ด้วย
แสดงพอเคยมานี่หวะ
เคยมาเคยมาแต่ว่าโดนสิบปลายปีแล้ว
เออ มันโดนเลยเนาะ
แล้วทำไง
เออ